ดินที่นำมาปลูกนะครับ จะเป็นดิน ดินเหนียวนะครับ เหนียวออกดำๆแน่นะครับ พี่น้องนี่ครับ จะเป็นเหนียวดำๆนะครับ สีแดงแน่สลับกันนะครับ อันนี้คือดินจากที่อื่น นำมานะครับแล้วก็ เทเป็นกองนะครับ ให้แมคโครยกขึ้นเป็นกองเป็นกองไว้นะครับ อ่าครับสวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้นะครับสิพาพี่น้องมาชมเบิง ระบบท่อในสวนทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นแปลงใหม่นะครับ ที่ผมทำการ แต่งแปลงขึ้นนะครับ ว่าจะปลูกเป็นสวนทุเรียนนะครับเด้อนี่ครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ใส่ รถดำนะครับแกดินจากที่อื่นนะครับ เพื่อที่จะมาปลูกทุเรียนโดยเฉพาะนะครับ ดินที่นำมาปลูกนะครับ จะเป็นดิน ดินเหนียวนะครับ เหนียวออกดำๆแน่นะครับ พี่น้องนี่ครับ จะเป็นเหนียวดำๆนะครับ สีแดงแน่สลับกันนะครับ อันนี้คือดินจากที่อื่น นำมานะครับแล้วก็ เทเป็นกองนะครับ ให้แมคโครยกขึ้นเป็นกองเป็นกองไว้นะครับ เพื่อที่จะปลูกเป็นแถวยาวไปนะครับ ตอนนี้ก็เดินระบบท่อ ไปแล้วนะครับ พี่น้อง ความห่างนะครับที่ยกแปลงก็อยู่ประมาณ แปดเมตรนะครับ ก็คือแปลงนี้นะครับ ห่างจากแปลงนี้ก็คือแปดเมตรนะครับ แล้วก็ต้นระยะปลูก ปลูกก็คือหกเมตรนะครับห่างกันหกเมตร ก็คือแปดคูณหกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ ก็เลื่อนระบบท่อไปแล้วนะครับ ท่อเมียนที่ผมใส่นะครับ พี่น้อง ท่อเมียนอันนี้คือเมียนใหญ่นะครับเมียนหลัก ผมจะเดินจาก ทางนั้นนะครับ จากน้องนะครับ น้องอยู่ฝั่งทางพุ่น เดินมานี่นะครับ เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ ผมเดินมานิ้วครึ่ง แล้วก็ขึ้นด้วยเมียนย่อยนะครับเมียนย่อยก็คือนิ้ว หนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ใส่วาล์วไว้ทุกโตนะครับ มีอยู่สี่แปลงนะครับ สี่แปลง แปลงละประมาณ แปลงนี้สามต้นนะครับ แปลงนี้สี่ แปลงนั้นหกแปลงนั้นเจ็ดต้นประมาณ ยี่สิบต้นนะครับ พี่น้อง ยี่สิบเอ็ดต้น ทั้งหมดนะครับ ส่วนอ่า น้ำขึ้นต่อต้นนะครับ ผมก็จะใส่ เป็นสามทางนะครับ สามทาง แล้วก็งอขึ้นนะครับ ส่วนจุดนั้นนะครับ จะเป็นจุดที่เราจะต้องปลูกทุเรียนนะครับปลูกต้นไม้ สังเกตนะครับว่าผมจะเดินข้างๆนะครับบ่ได้เดินกลางไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินกลางนะครับ เวลาต้นไม้ใหญ่มันจะ ดันทอเฮานะครับเฮาก็ได้เดินออกข้างๆนะครับห่างจาก ต้น ประมาณเมตรเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ของงอ เอสามทางนะครับสามทางรถสี่หน นะครับรถสี่หนขึ้นไป งอขึ้นนะครับ ส่วนสูงนะครับจาก จากต่อขึ้นนะครับตัวนี้เจ็ดสิบเซนนะครับต้มดินกะ ประมาณสิบเซน สรุปแล้วก็คือจากพื้นดินขึ้นมา หาสปริงเกอร์ก็เหลืออยู่หกสิบเซนนะครับ แล้วก็จะมีสปริงเกอร์เข้าไปอีกสิบเซนก็จะ ได้ประมาณเจ็ดสิบจากพื้นดินนั่นเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวแต่แปลงนะครับบางคนเขาอาจจะใส่ ตัว Y ขึ้นสองฝั่งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเดินข้างบนนะครับตัว Y มัน รัศมีบ่ได้นะครับเพราะว่าผมเดินข้างบน บางคนอาจจะเดินข้างล่างนะครับค่อยขึ้นไป ก็เดี๋ยวแต่สวนนะครับแต่ละสวน อาจจะเฮ็ดบ่คือกันนะครับที่ผมเดินข้างบนก็คือ เพื่อป้องกันเพื่อได้เอารถมาแล่นรถมาไถนะครับมันจะบ่ถึกทอ นะครับผมก็เลยเอาเดินข้างบนดีกว่านะครับ ต้นหนึ่งนะครับผมก็จะใส่อยู่ อ่าสองหัวนะครับนี่ ห่างจากต้นอยู่เมตรเมตรยี่สิบนะครับ คือห่างจากต้นที่จะปลูกเนี่ยเมตรยี่สิบ ตอนนี้ผมก็เดินไปเดี๋ยวนะครับ นี่ครับก็คือต้น ต้นหนึ่งจะมีอยู่สองหัว สองหัวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ ถมดินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมา ทำการเทสระบบให้เบิ่งนะครับว่า พื้นที่ซ้ำนี้นะครับใส่ใด ขนาดใดนะครับที่เหมาะสม กับแปลงของเฮานะครับ ถ้าเบิดก็มีอ่าสี่สิบหัวนะครับมันจะใส่เป็นอ่า มินิสปริงเกอร์นะครับถ้าหัวใหญ่มัน หาน้ำบ่พอนะครับ เพราะว่าเมียนเมียน เมียนใหญ่ท่อนิ้วหนึ่งนะครับ ท่อหนึ่งนิ้ว ค่อยมาใส่สี่โหนขึ้นนะครับ ที่ผมใส่ใหญ่ไว้ก็คือเพื่อต้องการให้น้ำมันไหลนะครับ บ่เกินสิบหัวนะครับพี่น้องถ้า ถ้าเขาใส่สปริงเกอร์เอ่อสปริงเกอร์หลายหัวก็คือสิบหัวขึ้นไป แนะนำให้ขยายท่อเมนย่อยขึ้นไปอีกนะครับ เป็นนิ้วสองหรือว่านิ้วครึ่งจะดีนะครับก็เดี๋ยวแต่แปลงเฮาที่จะปลูกว่า ยาวส่ำใดนะครับแล้วก็ใส่หัวสปริงเกอร์ ขนาดใดนะครับ น้ำจะสิพอเพียง ก็เดี๋ยวแต่แปลงนะครับอันนี้แปลงผมบ่ยาว ก็ได้ใส่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมก็เดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ แปลงนี้ถมไปเรียบร้อยแล้วนะครับหายเลย สังเกตว่าเนี่ยบ่เห็นแล้วนะครับ เห็นแต่ทอขึ้นนะครับ แปลงนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง มีอยู่สี่แปลงนะครับพื้นที่ บ่หลายนะครับประมาณ สองงาน ประมาณสองงานนะครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยว รอติดตามชมเบิ่งนะครับเด้อว่า ติดตั้งแล้วนะครับ มาทดลองเบิ่งระบบสปริงเกอร์ของเฮานะครับ ว่าที่ ออกมา ในรูปแบบใดนะครับ ว่าจะออกมาได้ดีส่ำใด นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมกันเบิ่งเลยนะครับ ฝากติดตามเบิ่ง คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ